สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อชมนาถชูวงศ์นะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ชมนาถขนมไทยค่ะ ตอนนี้มีหน้าร้านอยู่ที่เพชรเกษมกมที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดห้า ขาล่องใต้นะคะ อ๋อวันนี้ดิฉันยินดีที่จะมานำเสนอเมนูขนมหวาน ซึ่ง อ๋อเป็นเมนู โบราณนะคะ ซึ่งหาทานได้ยาก ซึ่งทางเรายังคงใช้วัตถุดิบเดิมๆดั้งเดิมทำสมัยก่อน ก็จะมาแนะนำวิธีทำขนมข้าวฟ่างเปียกน้ำกะทิสดให้ นะคะ เอาก่อนอื่นต้องขอแนะนำว่าหนึ่งวัตถุดิบก็มี เมล็ดข้าวฟ่าง พันธุ์ข้าวเหนียวนะคะ ของชาว ชาวเขากะเหรี่ยงที่อำเภอแก่งกระจานของจังหวัดเพชรบุรี แล้วก็เราจะใช้น้ำส่วนผสมที่เป็นน้ำทั้งหมดเนี่ย เราจะใช้เป็นน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ เพื่อความหอมแล้วก็ได้รสหวานของมะพร้าว แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเพิ่มรสชาติของความอร่อยก็คือน้ำตาลโตนดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เขาจะเป็น ไม่ใช่หวานแหลมนะคะ ที่ที่ขนมอร่อยเนี่ย ถ้าได้น้ำตาลตัวนี้ไปก็คือว่าเขาจะทำให้หวานหวานมัน มันจะเพิ่มรสชาติของขนมให้ให้ให้มันยิ่งขึ้น ไม่ใช่หวานอย่างเดียวนะคะ อ่าเดี๋ยว แนะนำก็มีข้าวฟ่าง น้ำมะพร้าว แล้วก็ถ้าเกิดน้ำมะพร้าวมันแห้งแล้วข้าวฟ่างยังไม่สุกเนี่ย เราก็ใช้น้ำต้มใบเตยของเราเนี่ยนะคะ เราจะใช้แทนเราไม่จะไม่ใช้น้ำเปล่าเลย เพราะเราจะทำให้ขนมเราเนี่ยหอม เราถึงใช้น้ำใบเตยมาช่วย ถ้า เอ่อตอนนี้นะคะข้าวฟ่างเริ่มวิธีทำเลยนะคะ เอานำข้าวฟ่างเนี่ยนะคะ ตัวนี้นะมาล้างต้องต้องล้างมันมันจะมีขี้ฝุ่นนะคะ มันจะมีเหมือนดินของเปลือกเขาข้าวฟ่างอะค่ะ แล้วก็นำข้าวฟ่างตัวนี้มาล้าง สิบกว่าครั้ง เพื่อความสะอาด ของเนี่ยเมล็ดข้าวฟ่างไม่งั้นเขาจะเป็นทราย เวลาทานแล้วมันจะ มันจะเหมือนเราเคี้ยวโดนทรายอะไรประมาณนั้นนะคะ ล้างพอล้างข้าวฟ่างให้สะอาดเสร็จนะคะ ที่เราคิดว่าหมดทรายแล้วแต่ต้องมีสิบกว่าเที่ยวนะคะ อันนี้เราก็เริ่มวิธีทำเลยนะคะ อ่ะเริ่มแรกนะคะ เอ่อเราจะใส่น้ำมะพร้าวลงไปนะคะ พอประมาณ กะว่ามากกว่าเมล็ดข้าวฟ่าง สักหนึ่งเท่าตัว แล้วก็ นำเมล็ดข้าวฟ่างที่ล้างสะอาดแล้วนะคะ มาใส่ จังหวะนี้เราต้องคนไปเรื่อยๆนะคะ ยังใส่น้ำตาลไม่ได้นะคะ ต้องให้เมล็ดข้าวฟ่างเขาสุกซะก่อน ถ้าเราใส่เนี่ย ถ้าเราใส่ข้าวฟ่างเข้าไปอะนะคะ แล้วเราใส่น้ำตาลเลยเนี่ยจะทำให้ เอ่อน้ำตาลเป็นรัด เป็นรัดเมล็ดข้าวฟ่างเขาก็จะไม่สุกนะคะ อันนี้ต้องรอข้าวฟ่างสุกนะคะ
ทำไมต้องใช้น้ำมะพร้าวอะคะ
น้ำมะพร้าวเนี่ยคือของเราก็มีเยอะ แต่จริงๆโดยทั่วไปเขาใช้น้ำเปล่าใช่ไหมคะ แล้วน้ำมะพร้าวเนี่ยเขาก็มีความหวานในตัวของเขา นะคะ ความหวานในตัวของเขาแล้วอีกอย่างหนึ่งก็หอม มันเป็นน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ เหมือนกับว่าเราก็เอาสิ่งดีๆมาให้ลูกค้า อยากอยากอยากให้แบบ เราเราเราใช้วิธีของเราเองอะค่ะ ซึ่งปกติแล้วคือน้ำเปล่า แต่เราเราก็ใช้แนะนำว่าถ้าเกิดเราใช้เนี่ยเราก็ได้ความหอม เมื่อทำขนมเราหอมและน่ารับประทานยิ่งขึ้น แล้วก็เราก็ได้ลดปริมาณของน้ำตาลด้วยค่ะ นะคะ ต้องคนให้เขาสุกก่อน ถ้าเกิดไปใส่เขานะคะ น้ำตาลเนี่ย ทำให้ข้าวฟ่างสุกยาก คือระหว่างที่เราเคี่ยวเขาอยู่เนี่ยนะคะ เราไม่สมควรที่จะแบบปล่อยปล่อยปล่อยพาย นะคะ มันจะทำให้นอนก้น เพราะข้าวฟ่างเนี่ยเขาเหนียว มันจะทำให้ไหม้ ไหม้กระทะได้ง่าย ค่ะ อันนี้เราเราก็กวนจนข้าวฟ่างสุกได้ที่แล้วนะคะ อ่า ตอนนี้เราก็นำน้ำตาลโตนดมาใส่ ถ้าข้าวฟ่าง หนึ่งกิโล เราก็จะใส่น้ำตาลประมาณเจ็ดขีดนะคะ เพราะว่าน้ำตาลตัวนี้เรามีน้ำมะพร้าวหวานไปแล้ว แล้วก็น้ำตาลตัวนี้ไม่เปลือง แต่ถ้าข้าวฟ่างครึ่งกิโลก็ใส่ประมาณสามขีดก็พอนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ไม่นิยมทานหวานมาก น้ำตาลตัวนี้เขาก็จะหวานมัน เนี่ยค่ะ แล้วเราก็คนต่อไปเรื่อยๆ จนน้ำตาลกับ ข้าวฟ่างเข้ากัน ถ้าเรา ไม่ชอบหวานเราก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะนะคะ แต่น้ำตาลตัวนี้ก็ไม่มีประโยชน์อยู่แล้ว เขาไม่เป็น มันเป็นธรรมชาติ น้ำตาลตัวนี้เป็นน้ำตาลธรรมชาตินะคะ ไม่มีโทษอยู่แล้ว ถ้าเราอยาก หวานพอดีเราก็ใส่เยอะ เราลองชิมดูได้อะค่ะ ต้องคนไปสักพักนะคะ หลังจากที่ใส่น้ำตาล คนให้เหนียว เราไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ ถ้าใส่น้ำเยอะก็ไม่อร่อย ทานก็ไม่เจอเมล็ดข้าวฟ่างเท่าไหร่ ต้องคนตลอดนะคะ ระหว่างที่ ที่กวนเนี่ย ไม่งั้นเขาจะติดก้นกระทะนะคะ แล้วก็ไฟมา หลังจากนั้นก็ไม่ต้องแรงมากอะค่ะ แต่สูตรของเรานี่นะคะ จะไม่ใส่แป้งนะคะ เพราะว่าเป็นข้าวฟ่างพันข้าวเหนียว แต่ปกติถ้า ทั่วๆไปที่เขาทำขายตามร้านค้าค่ะ เขาก็จะมีใส่แป้ง แต่แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลว่าอยากกินเหลวๆ หรือว่าอยากกิน ข้นๆ ถ้าข้นก็ไม่ต้องใส่แป้งใส่น้ำน้อยๆ หลังจากที่เขาสุกแล้วนะคะ แต่ข้าวฟ่างนี่นะคะ ถ้าเกิดเขาเป็นตอนนี้มันเป็นข้าวฟ่าง เลยกลางปีมาแล้วล่ะค่ะ เป็นข้าวฟ่างเก่า แต่ถ้าข้าวฟ่างใหม่นะคะ มันก็จะหอม ตอนนี้พอเป็นข้าวฟ่างเก่าแล้วอะวิธีที่ว่าเราอยากให้เขาหอมอะ เราก็ ใช้แป้ง แป้งข้าวเจ้าเนี่ย เราไปอบควันเทียน ก็จะช่วยให้ขนมเราหอมได้ เพราะว่าเราเราตอนนี้เราไม่ได้ทำข้าวฟ่างใหม่นะคะ เพราะข้าวฟ่างเขาจะเริ่มเก็บเกี่ยวกันใกล้ๆปลายปีอะเดือนพฤศจิกาอะไรประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็ต้องใช้อาศัย ควันเทียนช่วยนิดหน่อยเพื่อความหอมของขนมนะคะ อันนี้ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราคน นี่ก็ใช้ได้แล้ว อันนี้ก็คือแบบไม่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 ใส่แป้งข้นหน่อยนะคะ นี่คน เนี่ยค่ะ อีกนิดนึง คนให้เขาเหนียวเหนียว ก็เป็นอันสิ้นสุด <laughs> ขนมข้าวฟ่างเปียกน้ำกะทิ นะคะ เราจะเคี่ยวให้ข้นขนาดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ความข้นของเขาแค่นี้ แล้วเรามาราดน้ำกะทิทานก็จะอร่อยมาก